สี่ สัญญาณบอกว่าระบบย่อยอาหารของลูกคุณไม่ดี หนึ่ง เด็กมักบ่นว่าปวดท้องและไม่สบายตัว หากลูกของคุณแสดงอาการเบื่ออาหารบ่อยร้องไห้บ่อย หรือมักมีอาการปวดท้อง แสดงว่าเขาหรือเธออาจมีปัญหาในระบบทางเดินอาหาร สอง สีและลักษณะของอุจจาระ สีของอุจจาระถือได้ว่าไม่ดีต่อสุขภาพเมื่อมีสีขาว สีดำ หรือสีแดง เนื่องจากเลือด อุจจาระเหลวเกินไป เนื่องจากท้องเสีย หรืออุจจาระแข็ง เนื่องจากท้องผูก สาม อุจจาระมีเศษอาหาร หากลูกน้อยของคุณอายุเกิน สอง ปี และอุจจาระมีเศษอาหารที่ทานอยู่บ่อยครั้ง แม้ว่าจะแบ่งเป็นมื้อย่อย หรือว่าสับอาหารให้เล็กลง ก็อาจเกี่ยวข้องกับปัญหาทางเดินอาหาร สี่ กลิ่นอุจจาระ หากอุจจาระเหลว มีกลิ่นไม่พึงประสงค์ หรือมักมีกลิ่นตด ระบบย่อยอาหารของเด็กอาจทำงานไม่ถูกต้อง หากลูกน้อยของคุณมีอาการอย่างใดอย่างหนึ่งข้างต้น เป็นไปได้ว่าเด็กกำลังมีปัญหากับระบบย่อยอาหาร พ่อแม่จำเป็นต้องพาเด็กไปโรงพยาบาล เพื่อตรวจสอบสาเหตุและวิธีแก้ไขโดยทันที